น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เฉลิมพระชนมพรรษาครบ7รอบ ในสารคดีชุด 84 กษาปณ์แห่งองค์ราชัน
พระราชกรณียกิจทั้งหลายเหล่านี้ ล้วนทำให้เห็นประจักษ์ว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงให้ความสำคัญกับการเกษตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องข้าวและการเกษตรมากเป็นพิเศษ และนั่น เป็นเหตุผลสำคัญที่สถาบันวิจัยข้าวนานาชาติได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญรางวัลสถาบันวิจัยข้าวนานาชาติเมื่อพุทธศักราช 2539 เพื่อเป็นที่ระลึกถึงโอกาสดังกล่าว กรมธนารักษ์จึงได้จัดสร้างเหรียญกระสาบที่ระลึกทำจากโลหะสีขาวและโลหะสองสี มีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะมีกล้องถ่ายรูปคล้องที่พระศอ ทรงแผนที่ อันเป็นภาพที่ประชาชนคุ้นเคยในยามเสด็จเยี่ยมราษฎรมาเป็นต้นแบบเหรียญด้านหน้า ส่วนด้านหลังของเหรียญเป็นรูปเหรียญรางวัลสถาบันวิจัยข้าวนานาชาติ ทั้งนี้เพื่อสื่อความหมายถึงพระมหากรุณาธิคุณจากพระราชดำริทั้งปวง ที่ล้วนส่งเสริมให้ชาวไร่ชาวนาอันเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศไทยได้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น